ไงบ้างคะกับบรรยากาศการตอบรับของประชาชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้
วันนี้ก็เป็นครั้งดาวเขาดาวสองศตวรรษทศวรรษนะฮะของของเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเอ่อเป็น original countdown นะฮะ ก็มีประชาชนมาให้การต้อนรับนะมาตั้งแต่รอตั้งแต่ แปดโมงเช้านะฮะมายืนรอแล้วก็คิวอยู่บนสกายวอล์กนะครับแล้วก็พอเปิดประตูเนี่ยก็มีคนเข้ามาเต็มลานนะครับตอนนี้คิดว่า คนประมาณสัก สามถึงสี่หมื่นคนเนี่ยอยู่ในบริเวณงานเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ศิลปินทั้งหมดในงานนี้นะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เพลง list นะครับแล้วก็ กว่าครึ่งหนึ่งนะฮะเป็นเพลง list ใหม่ที่ศิลปินไม่ได้ร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับก็มีความภูมิใจนะฮะที่สามารถทำให้ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Bangkok Countdown เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของโลกนะครับแล้วก็แม้แต่ทั้ง ซี เอ็น เอ็น นะฮะแล้วก็ หลายๆสื่อนะฮะต่างประเทศเนี่ยก็ list ให้ centralwOrld Countdown เนี่ยเป็น most attended countdown นะฮะเป็น countdown ที่มีคนมาร่วมงานมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสตอบรับเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าเราคืออันดับหนึ่งในการเขาน์ดาวน์ในเอเชีย
ครับก็รู้สึก ก็ภูมิใจนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราต้องการทำให้เขาดาวของเราเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของโลกนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของงานคนที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็การปรับปรุงนะฮะทั้งเวทีใหม่โชว์ใหม่นะครับแสงเสียงใหม่พลุใหม่ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะยกระดับเขาดาวของประเทศไทยเนี่ยให้ขึ้นสู่ระดับโลกครับ
ในส่วนของความปลอดภัยเหรอคะการจัดงานในวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ตอนบ่ายสามเนี่ยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้มาดูแลนะฮะแล้วก็ให้ ความมั่นใจนะครับกับกับพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับว่าทั้ง กอง ตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็กทมทุกคนเนี่ยฮะก็ให้การันตีนะครับว่ามีความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เราพยายามจำกัดพื้นที่ของเราไม่ให้คนหนาแน่นเกินไปนะฮะ รวมถึงก็มีเรื่องของ transportation เนี่ย บี ที เอส เนี่ยก็สามารถที่จะกลับได้ถึงตีสองนะครับก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับส่วนที่ท่านที่มาไม่ได้เนี่ยก็สามารถติดตามชมได้นะครับในไลฟ์ของเรานะครับ ในในออนไลน์ทั้งหมดนะครับเราถ่ายทอดระบบ โฟร์ เค นะฮะภาพคมชัดมากนะครับแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งนี้ก็สามารถติดตามชมได้ที่ไทยพีบี ช่องสามนะครับเราจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็สามารถติดตามได้จากตัว Facebook Live ของเรานะครับตอนนี้ก็ไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วครับเราเริ่มการแสดงคอนเสิร์ตตั้งแต่หกโมงเย็นครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้อวยพรคนไทยเลยค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า อวยพรปีใหม่
ครับก็ปีใหม่นะฮะปี สองพัน สองร้อยสิบเก้า เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เราต้องมีการเดินทางกันเยอะในช่วงนี้ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะฮะกลับมาทำงานกันอย่างมีสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ปีหน้าเป็นปีที่ท้าทายของทุกคนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจในการที่จะผ่านพ้น ปีใหม่แล้วก็ปีหน้าไปได้ด้วยดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว insert ก่อนนะคะ insert